สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
น้องมองไหน
ค่ะ สวัสดีค่ะอะตอมอาทิตยาค่ะ
สวัสดีค่ะ mersedes จิรพัฒน์สารคุณค่ะ
เป็นไงคะ แบบว่า pilot ออกมาแรกทะลุแสงไปแล้วพี่ราฟ้าปล่อยราเมจความเท่ไงน้อง
อ่า
เออตองคือแอบงงนิดนึงจู่ๆก็แบบว่าเท่เลย
ตอง เออ
พี่เราฟ้าแบบ cool มากแต่ว่าจริงๆเราชอบนะคะรู้สึกว่าเป็นบทบาทที่แปลกใหม่แล้วก็คิดว่าแฟนๆน่าจะรอติดตาม
เออ ต้องถามคนมองดีกว่าเป็นยังไงน้องเมอร์
คือเขาบอกว่าเขาแอบตกใจใช่ไหมที่เขาเท่พี่ลาฟ้าเท่มากแต่ความจริงแล้วเขาอะแอบเท่มาตั้งนานแล้วเขาแค่ไม่รู้ตัวค่ะ ย้อนกลับไปดูตอนลมพลได้เลยคือยืนนิ่งยืนเท่ตลอด
อ่า
เป็นยังไงพอเห็นผลงานแบบว่าแบบ pilot แรกของเราออกมาแล้ว
จริงๆสำหรับพวกเราหนูมองว่าเกินคาด
ใช
ที่คิดไว้มากเลยค่ะแบบว่าตั้งแต่วันแรกก็ทะลุแสนวิวเลย
่ ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ถือว่ากระแสตอบรับดีเกินคาดมาก
อ่ะเราดูผลงานเราเองแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบเอ้ยยังมีแบบเราให้ระดับความพอใจของเราอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่
ๆอุ้ยถ้าชมกันเองก็เต็มร้อย
อุ้ย ว้า
เออ อันนี้เราว่าแต่เต็มร้อยเดี๋ยวเราถามพี่ดาราก่อนพี่ดาราที่เขามีประสบการณ์มาเลยคะ
อ่ะพี่ดาราว่าไงคะ
อ่า
<laughs>
ตามให้กับผลงานชิ้นนี้ตัวเองเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ให้ประมาณ 8.5 เต็ม 10
เออ
เออ
อีก 1.5เขาเตรียมไปเวิร์กช็อปกับเราไ
อ๋
ใช่เขาแบบ
ง
อ
ว่าตอนเราต้องสัมภาษณ์แบบเผื่อไว้ก่อน
อ่า
เผื่อไว้ก่อนใช่ไหมคะ
เผื่อเนี้ยเราจะได้แบบว่าในอนาคตเราจะทำได้ดีขึ้น
แต่ฉันเนี่ยเธอเต็ม10ตั้งแต่แรกนะ
ว้า
นี่คืออะไรใจที่ให้เขาหรือเปล่า
อุ้ยทำไมรู้
เรารู้เพราะว่าเราก็แอบติดตามโซเชียลมาอยู่ก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าก่อนที่จะแบบว่ามาประกาศเป็นคู่
<laughs>
official กันอย่างเป็นทางการเนอะมันก็แบบว่ามีแบบได้ทำงานร่วมกันมาบ้างเฉียดๆกันมาบ้างไม่ว่าจากแบบในพี่วักเอยหรืออะไรเอยอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
เป็นไงพอมาแบบต้องมาเป็น partner กันจริงๆแล้วมีแบบอะไรที่ต้องปรับตัวกันบ้างไหมระหว่างเรา
อืม จริงๆด้วยความที่รู้จักกันมาสักพักก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องปรับเยอะค่ะเป็นการเพราะว่าเราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างจะคุยกันง่ายอยู่แล้วตั้งแต่แรกค่ะก็ค่อยเป็นการทำงานที่ราบรื่น
เออแล้วต้อมเป็นยังไงอะคะ
ใช่ ส่วนสำหรับตอมคิดว่า คือตอนเอาตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะครั้งแรกที่เจอน้องอ่ะคือน้องน่ารักมากแบบ friendly มากเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้แบบว่าเคยอยู่วงเดียวกันถูกไหมแต่ว่าเราเข้ามาเราเจอกันในซีรีส์ค่ะก็เป็นน้องที่น่ารักแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเป็น partner กับน้อง
แต่ก่อนหน้านี้แบบเราก็แบบว่าเวลาว่างเราก็ spend time ด้วยกันตลอดนะพี่เห็นแบบว่ามีไปใช้เวลาร่วมกันในกิจกรรมชีวิตประจำวัน
ใช
อะไรที่แบบเป็นกิจกรรมที่แบบ
่
สำหรับเราสองคนที่ชอบไปทำมากที่สุด
เธอคิดเหมือนฉันหรือเปล่า
อุ้ยจริงๆมันมีหลายอันงั้นขอตอบก่อนได้ปะ คือตอน
ชอบอะไรชอบไปเที่ยวบ้านเขาเหรอ
อ๋อ
อ่า อันนี้เห็นบ่อยสุ
เขาชอบแอบมาเล่นหมาที่บ้านค่ะ
ด เออ
คือหนูเป็นคนชอบหมา แล้วแบบจะแนวน่ารักมาก
เออ ที่บ้านเขามีอะไรมีน้องหมา
มีสี่ตัว
ใช่ ใช่มีสี่ตัว
สมมติวันหนึ่งไปเจอหนึ่งตัวอีกวันหนึ่งไปเจออีกหนึ่งตัววัน
เออ
ก็เลยต้องมาบ่อยๆ
หนึ่งไปเจออีกหนึ่งตัวก็เลยต้องมาครบ4 วันอาทิตย์หนึ่ง 4 วัน
เออ แล้วเจ้าของหมาล่ะ
เจ้าของหมาก็
เริ่มมี Love My Dog หรือเปล่าเออ
อ้าอุ๊ย
Love my dog love me too
เออ
อ๋อ
เอาลืมเลยพี่ถามเรื่องอะไรนะคะ
เออ ไม่ก็ถามว่าเออแบบเป็นยังไง
กิจกรรม
อ๋อคือจริงๆแล้วอ่ะตอมเป็นคนไม่ชอบวาดรูปเลยเป็นคนวาดรูปไม่เก่งเลยแต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่เบอร์พา ไปวาดรูป
เออ
เอ๊ะ
ใช่ใช่
ไม่แต่คือฉันยังไม่เคยลงอะไรลงไป
ซึ่งคลิปนั้นยังเป็นความลับอยู่แต่พี่เขาพูดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเราอาจจะได้เห็น vlog หรืออะไรอย่างงี้ใช่
ใช่อาจจะได้เห็นบล็อกได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นไหมนะ ซึ่งมันผ่านมานานมากแล้วค่ะมันตอนนั้นคือแบบว่าเป็นช่วงแรกๆที่พวกเราแบบว่าได้รู้จักกันมากขึ้นสนิท
อ่า เออ
ใช่ช่องทำแฟนมีตช่อง
กันมาก ใช่ ก็ไปเที่ยวด้วยกัน
เห็นบอกว่าเมื่อกี้ชอบไปเล่นน้องหมาบ้านเขาตัวไหนตัวไหนเป็นลูกรักของเรา
ตอบให้ถูกนะคะ
ไม่ลูกรักเราอาจจะไม่ใช่แบบเหมือนกันก็ได้
หนูนี่ต้องแกมคอเลย
เออ
คือเอางี้นะ ตัวไหนไม่รู้แต่ว่านาจุดเนี้ยต้องตอบว่าจะแนวแล้ว
เออ
ใช่
ไม่เป็นไรเราอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่แบบลูกรักเราอาจจะไม่เหมือนกันแต่เราก็รักกันก็พอแล้ว
ใช
ว้าย
่แต่ถ้าไม่ตอบใจเดียวเมื่อกี้คือข้างหลังคือจับแล้วตรงนี้
เออ อ๋อแล้วทำไมตอนนี้มีลูกรักตัวใหม่เหรอหรือว่ายังไง
ไม่คือมีหมาสี่ตัวนะคะแต่ว่าตัวที่นอนกับเราทุกคืนมีอยู่ตัวเดียวเพราะถ้าเขาตอบตัวอื่น
เออ
แปลกๆแล้ว
อ๋อฉะนั้นก็ต้องตอบตัวเดียวเท่านั้นตอนนี้ตอบได้ตัวเดียวเท่านั้น
ใช่ตอบได้ตัวเดียว
แล้วงี้ไปบ้านเขาบ่อยๆแบบคุณแม่พี่ๆน้องๆเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็ไปฝั่งไหนฝั่งตัวนะคะ
เออ
จริงๆก็คือเจอคุณแม่น้องหลายครั้งแล้วค่ะแล้วก็มีครั้งที่ได้ไปทำบุญด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
เออ
ล่าสุดประกาศ
ก็คือเติมสัญญาณ
line up แม่ก็เข้าไปกอดเขาเลยแต่ว่าแม่กอดเขากอดก่อนกอดลูกนะคะ
เออ เราตกป่องแล้วเหรอ
เราก็ตกกระป๋องแล้วคือเราไม่ใช่ลูกเขาแล้วจุดนี้ <laughs> หนูไม่ใช่ลูกแม่แล้วอะถ้าแม่เห็นคลิปนี้นะคะ
<laughs> หนูไม่ใช่ลูกแม่แล้วเหรอ ไม่เราโซเมอร์ลาได้มีโอกาสได้เจอทางครอบครัวพี่ตั้มบ้างไหม
<laughs> ได้เจออย่างล่าสุดที่ไปเขาใหญ่กับพี่อะตอมก็ได้เจอพี่สาวพี่อะตอมค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เจอเหมือนกัน
เออ
คือพรุ่งนี้แม่พี่มานะ
อุ้ย
อันนี้บอกคืออะไรบอกเขาล็อกคิวหรือเปล่า
เราคิดไว้เขาไปเป็นเดือนแล้วค่ะ
เอ้ยทำไมเราปากสั่นทำไมอะตอง
เฮ้ย คือถ้าเขาไม่มาคือวันเกิดหนูเขาไม่มาได้ไง
นี่ก็สั่น
เอ
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้หมายถึง
อ
คือไม่มาได้ไงไม่มาคืองอนเลยนะ
ใช่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
เออ
เราไว้เป็นเดือนแล้วค่ะใช
วันเกิดด้วยพรุ่งนี้ใช่ไหม
อะไรนะคะ
่
วันเกิดเหรอคะพรุ่งนี้หรือว่า
ใช่ค่ะวันเกิดพรุ่งนี้มี birthday event ค่ะที่ยูเนียนมอลล์
เออ และอย่างนั้นพูดมาขนาดนี้แปลว่าเราต้องการถามหาถึงของขวัญหรือเปล่าอะตอง
อุ้ย
เฮ้ย
ให้ไปแล้วโชว์สิเธอ
อุ๊ย
ไหน อันนี้เหรอคะอ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องขอ insert นะเป็นยังไงบ้างถูกใจไหม
ถูกใจมากคือสำหรับตอมมันเป็นกำไลข้อมือเป็นอะไรที่น่าจะใส่บ่อยแล้วก็หนูอะบอกน้องว่าอยากได้อะไรที่แบบใช้ได้จริงเราก็ซื้ออะไรที่ใช้ได้จริงมาให้แล้วก็หนูสำหรับหนูคือมันมีความหมายอยู่บนของขวัญด้วยก็เลยชอบเป็นพิเศษค่ะ
เออ เออ นี่ขอแอบกระซิบเป็นส่วนตัวได้ไหมจริงๆแบบพี่ด้วยความที่อาแบบอาจจะบอกว่าเรื่องพี่ก็แอบมีความรู้จักกับน้องเมอร์มาก่อนเนาะเออนี่คือเขาก็แบบมากระซิบเรื่องว่าเอ้ยเดี๋ยวหนูจะมี
อ๋อ
partner นะคะรอเชียร์หนูด้วย
ฝากด้วยนะคะพี่
อะไรอย่างเงี้ยมาเห็นแบบโอ้ก็แบบน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาใส่ใจคุณมากเลยนะเขาแบบพยายามแบบว่าดูแล take care เขาบอกบางวันบางงานเราเห็นแบบออกงานด้วยกันแต่ว่าไม่ได้มาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยน้องเมย์ก็บอกว่าเนี่ยวันนี้หนูเลือกชุดให้พี่ตอมเลยนะสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ชุด
วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
อ่า
อ่าใช่ค่ะวันนี้ชุดก็เมอเลือกให้
ภูมิใจนำเสนอค่ะ
เป็นว่าแบบเขาใส่ใจ
กำไรก็เมอเลือกให้
เป็นว่าเขาใส่ใจเราทุกอย่างเลยหรือเปล่า
ใช่ คือน้องอ่ะใส่ใจในเรื่องเสื้อผ้าใช่ไหม แต่สำหรับหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนใส่ใจที่ใจ
โอ้
อ่า
ย
คือหนูรู้สึกว่าหนูอาจจะไม่เก่งเรื่องแฟชั่นเท่าไหร่ แต่หนูรู้สึกว่าหนูก็ตั้ง
เรื่อง take care ดูแล
หนูตั้งใจดูแล
น้องไทยค่ะดูแลเขาไม่ขาด
เออเป็นไงพี่ตอมเวลาพี่ตอมดูแลอะไรที่น้องเมย์รู้สึกว่าแบบว่าประทับใจที่สุดเลย
เฮ้ยจริงๆเขาจะ
มันอาจจะมีหลายๆเรื่องแต่แบบสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเขาแบบเอ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบเออบางทีเราไม่ได้นึกถึงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างปกติแล้วต้องบอกเลยว่ามันเป็นคนค่อนข้างจะชิลๆหมายถึงว่าเราใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ว่าพอมีเขาเข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยดูแลเรื่องเล็กๆน้อยๆให้อย่างเช่นแบบผมติดหน้าเล็กๆน้อยๆก็คือจะเป็นเขาคอยช่วยดูตลอดหรือว่าแม้กระทั่งวันนี้เสื้อหลวมนิดนึงเขาก็จะคอยปิดคอยดึงให้อย่างแบบวันนี้รองเท้ากัดด้วยก็เป็นพี่อะตอมที่ติดพลาสเตอร์ให้ค่ะ
เออ
<laughs> จะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างงี้วันมากกว่าที่รู้สึกประทับใจใช่
แล้วเขาก็กลัวเลือดมาก
ใช่หนูเกิดเป็นลมวันนั้น
แล้วคือตอนแรกคือไม่มีพลาสเตอร์ค่ะตรงนั้นน้องก็คือ
<laughs> รอดูคลิปใน
ก็เลยแบบว่า
X ได้เลยค่ะ
คือถ่ายหลักฐานเก็บไปแล้ว
<laughs> พอหน้าซีดจริง
เรียกได้ว่าจริงๆแบบตอมก็คือเป็นสาวแบบสายลุยๆด้วยหรือเปล่าเพราะเราเป็นคนแบบ ทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวส่วนนี้ก็จะเป็นแบบสายคุณหนูจ๋าๆหรือเปล่า
เออหนูว่าสลับสลับกันมากกว่า
อุ้ย สลับกันเนี่ย
เออ
แต่ว่าเรียกว่าอะไรดีคือเมอร์ก็จะดูแลหนูในส่วนที่หนูไม่ค่อยเก่งอย่างเช่นเรื่องเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูก็จะดูแลเขาในส่วนที่
หนูไม่ค่อยได้ระวัง
เออ เช่นผมติดหน้าทุกงาน
<laughs>
ค่ะ
พี่ถามหน่อยแล้วตอนนี้เรามี plan ว่าเราจะแบบว่าเวิร์กช็อปจริงจังหรือว่าแบบว่าเปิดกล้องเมื่อไหร่หรือยัง
อืม
อุ้ย
เราพูดได้เลยใช่ไหม
คร่าวๆมาก็ได้ spoil
คร่าวๆคร่าว
คร่าวๆ ต้นปีหน้าเร็วๆนี้ก็จะเริ่มเวิร์กช็อปแล้วก็เปิดกล้องแล้วค่ะ
อ่ะอยากให้ทั้งคู่ฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจระหว่างนี้ก็ให้ไปปั่นวิว pilot ก่อนแล้วก็แบบชอบไม่ชอบตรงไหนก็ติชมกันมา
อ่า
อ่ะเริ่มจากพี่ต้อมก่อนลูก
ๆได้เลยค่ะยังไงก็ขากซีรีส์ตะวันลาฟ้าด้วยนะคะ ทุกคนก็ทั้งตอมแล้วก็เมอร์นะคะ ตั้งใจกันมากๆรวมถึงพี่ๆทีมงานด้วยนะคะ แล้วก็ ยังไงก็ฝากพี่ระฟ้าแล้วก็
น้องซันนะคะฝากไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ
ตอนนี้สามารถรับชม pilot ได้ที่ YouTube ช่อง Star Hunter นะคะ
search ว่า pilot ตะวันละฟ้าได้เลยค่ะ แล้วก็มีอย่างนะคะ เร็วๆนี้วงของพี่อะตอมนะคะ จะปล่อยเพลงใหม่นะคะ
ว้า ว
ก็อยากจะฝากไปฟังด้วย ชื่อเพลงว่า
เฉียวค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Alone นะคะ สามารถไปฟังได้ที่ช่อง Cosmos Star Hunter ค่ะ
ค่ะ ฟังได้นะคะ
ฟังด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
insert จ้า
Welcome to Star Society.